จมที่เสียข้างหน้าเนี่ย
จมนะ
จมได้ละมองนั่นนี่ไง
อ้าวเฮ็ดหยังกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเฮ็ดหยังกันครับนี่
แม่งอีทอดครับ
เว้ยขึ้นมาหาไกลเถอะ
เดี๋ยวบ้านมันบ่ค่อยมี
<laughs>
มีมากูนำเนี่ย
ตกสางมาสักอุ้ย
ครับ
ตกสางมาครับ
แมนแมนแมน
พี่เอามีดตัว
โอ้
มีดเอามีดตัดเลย
มันเข่าสโลแกนเลยเด้ สโลแกนช่างอุ้ยตกสระตกคลอง ช่างอุ้ยช่วยได้
มันบ่เห็น
อ่ะสวัสดีทุกท่านละครับ
กูว่ามันขาดบ่เอาหาเส้นกูว่ามันขาด6 เส้น
พามาดูปฏิบัติการของทีมงาน รถบิน
ขาดต้องปืนอยู่
ทีมงานสายโหดจากรัตนบุรีสุรินทร์ครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านโชคใต้ ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
เออดากด้วยกันเดี๋ยว ออกกันนิดหน่อยหน่อย เดี๋ยวฝนที่ตกเลยนี่
จมนานหรือยังนี่ช่างอุ้ย
2 วันเลยครับ
2 วันนี้
2 วันนี้
ดึงหรือยังนี่
ดึงมานิดหนึ่งแล้ว แต่ก่อนมันหันหน้าไปนู่น
สวัสดีครับ นู่นแหละครับเจ้าแก่สุดหล่อครับ
เถ้าแก่ใหญ่ใจ
จากจตุรพัฒน์พิมาน101ได้หลายร้อยไล่ไปเสีย
โอ้ยลงงานมือแรกครับหมู่บ้านนี่
มือแรกได้เตี๋ย
มือแรกครับหวานเสียงนี่
ห่วย <laughs> มือแรกงานแรก
มือแรกงานแรกเลยครับ
โอ้ยังไม่ได้จดจำนวนไร่ลงสมุดบัญชีเลย
ยังเลย จมมือซื้อว่าเป็นอย่างนี้ปั๊มระเบิดอีกที่เลย
ปั๊มระเบิดอีก
หนักกว่าเก่าอีก
มันเป็นสางเก่าบ่อยู่ตรงนั้น
บ่หูจักน้ำเพิ่นนี่ครับ
อ๋อบ่แม่นหรอก ดินอย่างนี้แหละ
มันเป็นกับปีมันเนาะพอเนาะ
อ๋อ
ปีมันจะรวมกันธรรมดาแล้ว
ฝนมาซาฝนมาซา
เป็นกับปีมันปีนี้ฝนมาละ
วิ่งวิ่งมานี่พวดลงเลยป่ะป๋า
เหยียบเลยบ่
จมไปเลย
บ่ให้มันเหยียบเลย
เรียนมาจมมือซื้อนี่แหละ
จมไปซื้อๆเลย
หมดแล้วเนาะแก๊สมันอยู่พี่
มันเป็นกะปีเหมือนอุ้ยบ้านเลย
ครับ
เอาแล้วทำไมมันเหมือนสระน้ำเลยอยู่ข้างหลัง
กระจังว่าครับ
โค้นะมันโคขุด
อ๋อเอาไมโครมาดึงแล้วโอ้ไมโครมาดึงแล้ว
ทั้งไมโครทั้งรถเกี่ยวเลยคู่กันเลยเนี่ย
โอ้แสดงว่ารอยไมโครขุดออก
ใช่
โอ้ผมก็นึกว่ารถจะตกสระ
เข้าสโลแกนเลย
เออเข้าสโลแกน <laughs> ตกสระตกคลองช่างอุ้ยช่วยได้นี่
แค่
ผมนึกว่ารถจะตกสระอ๋อที่ไหนได้ จมตั้ง2 วันแล้วใช่ไหมเนี่ย
2 วันแล้วครับ
2 วันแล้ว
บ้านครับจม
เมื่อบ้านมื้อนี้มื้อที่สอง
เมื่อวานก็ประมาณ เที่ยงเลยเนาะ ช่างอุ้ยเอาน้ำบัตรมา
แล้วช่างอุ้ยมาถึงนานหรือยังครับเนี่ย
เอามาเผื่อไว้
หาช่างอุ้ย
โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วย
ช่างอุ้ยมาถึงนานหรือยัง
มา ได้มาถึงตั้งแต่ บ่ายโมงครับบ่ายโมง
เอาเขาเผื่อรถแมคโครตกคลองบ่อยด้วยแถวลำดวน
อ๋อมาถึงแล้วก็ขุดแล้วก็เกี่ยวสลิงดึงนี่บ่
มีแต่ไว้หน้าแรงเอานะไม่ใช่มีรถดึงนะ
ดึงเดียวรอบหนึ่งนะ
มันมีวินอย่างนี้หรอก ลำดวนยังไม่มีนะ
ศักดิ์พัฒนานะครับ นี่เจ้าขวัญใจสบายเจ้านาเอ้าฝากระโปรงหายไปไหนช่างอุ้ย ถอดฝากระโปรงไว้บ้านครับช่วงนี้
ระบายความร้อนหน่อย
อ้าวในส่วนของรถวินนะครับ รถเกี่ยวข้าวฤดูกาลปี 2566 เนี่ย นี่ไม่ใช่คันแรกนะครับ แต่เป็นคันแรกที่ผ่านหน้าจอช่องตีเล็กสายมัน ความเป็นจริงนี่ก็ประมาณ 4-5 คันแล้ว ที่ช่างอุ้ยไปดึงมา ก่อนที่จะไปดึงคันนี้ก็ไปดึงอีกคันหนึ่งที่ อำเภออะไรนะช่างอุ้ย ไม่ก่อนคันนี้นะ ศรีสะเกษนะอะไรนะ บึงบูน นะครับมาจากบึงบูนนะไป เก็บแต้มแล้ว
เลยไปบึงบูนเลยวัดบึงบูนสวย
สงสัยบ้านไปผ่านบ้านผมเลย
วันนั้นที่ไปวัดไตรสามัคคีก็วิ่งไปวัดบึงบูน
จมอยู่ในท่าเอียงครับ สีเขียวเดี่ยวซับ
แต่ก่อนหันหน้าไปนู่นนะดีเล็ก
ฮะ
หันหน้าไปนู่นแต่ก่อน
โอ้มันหันไปหาข้างหน้าบ่
ครับ หันหน้าไปนู่นเลย ตอนนี้เฉียงมาแล้ว45
อ๋อจมที่แรกนี่มานี่
หันไปนั่นเลยหันไปทางทิศ
โอ้หันไปนู่น
หันไปทางทิศเหนือเลย
แล้วไมโครนี่จะดึงไปนู่นใช่ไหมครับ
ครับ
ตามรอยเลยแหละ
อ๋อแต่ว่ามัน
รอยที่เขาขุดออก
แต่ว่ามันไม่ขึ้น
แมคโครทางรถเกี่ยวพร้อมดึงพร้อมกัน
โอ้ยกล้อ
แมคโครยก
ตัดได้ปะ
โอ้
ทางเดียวเลยครับ
ผมก็นึกว่ารถตกสระนึกว่าเป็นบ่อเก่าอยู่ตรงนี้ นู่นแหละครับช่างบิงช่างตั้งครับเล่นน้ำอยู่ข้างล่าง
อันนั้นบ่อกรบเด้อบ่อกรบบ่อกรบเด้อบ่อกรบ กบตัวนิดเดียวไม่ไปกลัวอะไรบ่อมัน บ่อกรบเด้อบ่อกรบเอาดินกบไว้นะ บ่ ไปได้ยินไหมกบตัวนิดเดียวกลัวอะไร
นู่นแหละครับปลายสายสลิงกับต้นไม้ใหญ่ครับด้านหน้า หลังรถวินเอาไว้
บ่อกรบเด้อบ่อกรบ
โอเค ใช้เรือลิกเดียว
ช่างมิงลงไปทำอะไรเมื่อกี้
ตัดถุงปุ๋ยครับ
ที่แกวินใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแกวินก่อนหน้านี้
มีถุงปุ๋ยมีสายพานนำดิสายพาน ออกเสื้อตั้ง
อันนี้ก็คือปั๊มแตกรถไม่สามารถติดเครื่องได้ใช่ไหมเนี่ย
ระเบิดเลย
ดึงดิบใช่ไหมเนี่ย
ดึงดิบ
โอ้ เอาละครับดึงดิบแล้วครับ ว่าแล้วก็ดึงแล้วครับ โอ้โหดึงดิบงานนี้ วินซิ่งสลิงทองคำครับนิ่มๆเลยครับ ทดสลิงทั้งหมด5เส้น ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหดึงดิบขึ้นมาเลยครับ กรณีดึงดิบนี่จะไม่ค่อยได้เห็น ก็จะเป็นกรณีฉุกเฉินครับ
แค่นี้ก็ถือว่าขึ้นแล้ว แมคโครรถเกี่ยวดึงไม่ขึ้นครับเลยรถวินเซ็ตเลย
แรงดีน้องป๋าเนาะ
แรงดีมาก สุดยอดเลยเนี่ยป๋าหยายังชม
อ๋อแมคโครนี่รวมพลังกับรถเกี่ยวมาดึงแล้ว
ดึงพร้อมกัน
แต่ว่าไม่ไปเลย
เนี่ยทางป๋าเขาประสานงานไป
อ๋อ
มันดึงไม่เข้าใจ รถหันหน้าไปทางโน้นแมคโครมายืนตรงนี้ ดึง
ดึงเป็นตัววีเลยบ่
ดึงเป็นตัววี คนละทิศทาง
คนละทิศทางมันก็ ถ้าดึงไปตามกันให้แมคโครอยู่ไอ้ทางรอจมเนาะ
ครับ
ช่วยพยุงขึ้น
มันเหมือนรถเกี่ยวกับรถแมคโครที่คันที่ดึงเนี่ยเหมือนดึงชักเขย่อกันใช่ไหม
ใช่ ใช่เดี๋ยวตัวรถไปพังมันมาแยกจากกัน
อ๋อ
รถเกี่ยวยืนดึงตรงนี้ แมคโครไปยืนตรงโน้น
มันตัววีมันน้องว่านั่นแหละ
แล้วปั๊มมันแตกตอนที่เขาดึงเนี่ยบ่ครับ
ไม่รู้ตอนไหน ผมไม่อยู่ไปขายข้าว
ผมสอดปีนอกกับปีให้ดิครับ ผมสอดข้างละหาไหม
ปูเลย ตักนี้ถอดออกมาถอดมังคุดบ่ ถอดได้บ่
ปาดปาดปาดบ่ได้บ่ครับ แง่มือเขาไปปาดบ่ได้บ่ครับ
เกี่ยว เกี่ยวบ่เดี๋ยวมีเกี่ยวตัดเครื่องบ่ หาเกี่ยวให้ผม บักคัดท้ายจังซี่แล้วก็ดึงแต่2 โมงเช้าฮอด2 ทุ่มนี่
เดี๋ยวไปเกี่ยวน้ำตาก็ได้
อยู่อำเภอหยังก่อนสิ
เนี่ย
ไปถามเบิ่งเกี่ยวน้ำเพิ่นไป
มาคัดท้ายนี่ล่ะ
เออ
ตามีเกี่ยววะมีเกี่ยววะ
เห็นแล้วติไม่ขัดเป็นบ่เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
ไม่ครับ ปลาจะข้างนอกออกข้างในเว้ย
บ่บาททั้งหมดวะ
สติกเกอร์
ได้ครับผม
เสียมันขึ้นเช้าดึงหอดจากถุงก็ดึงมันขึ้นดึงหอดจากถุงก็
ประมาณ2 ทุ่ม
บ่
2 ทุ่ม
มันยับแน่บ่
มันหยับอยู่ครับหยับมาอยู่สไตล์เจ้าเห็นนั่นแหละ
บ่
ที่แรกมันอยู่พูนนี่
วันนี้แมคโครที่ติดลมบ่ไม่ยังไง
แมคโครยกล้อแมคโครบ่มีแห้ง
เอาให้เพิ่นจักบาทบัดนี้
เพิ่นบ่ทันได้บอกเลย
บ่
เรียกว่าเจ็บหนักเลยผม ทั้งดันทั้งปั๊มแตก
อ่า
ปั๊มลาวเลยปั๊มท้าย
บ่เล่านี่ครับแตกฉีกออกเลยดิ
ถ่ายแตกออกเลย
เห็นห้อยอยู่
ปั๊มระเบิด
ตอนดึงบ่แตกตอนดึงกันเตี๋ย
แม่นครับ
กำลังอัดเลยเตี๋ยเฮากันอยู่เต็มที่กันแล้ววันนี้
บ่ดิครับบ่ได้อยู่เต็มที่ยกยกยก
บ่ อ๋อ
ได้ยินเสียงดังปุ๊เที่ยวเดียวนั่นแหละ
เออ
จบเลยบ่
นี่มันปิ้นแล้วนี่เออมันปิ้นแล้วมันปิ้นใหม่แล้วเดี๋ยวมันขาดด่างเอาแต่ด่างออกพวก
ท้องลงใช่ไหมมันอุ่มแห้ง
ดินสมองบ่นี่สังอุย
สมองโดยตรงเลยเหรอครับนี่ข้างล่างแมนเบิดเลย
มันไม่น่าหรอกดินมันไม่กินนะ
ดินแม่นน้ำมันมาหลาแม่นบ่
ดินบวมครับ
ดินมันนอง
พี่กายนี่ก็เกี่ยวอยู่นี่เกี่ยวให้เพิ่นอยู่นี่
เกี่ยวทุกปีแม่นบ่ป๋า
เกี่ยวมาปีที่ผ่านมาก็เกี่ยวครับ
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มันเป็นบางปีเนาะป้า
ครับ
บางปีก็
ถ้าข้าวก็จะเกี่ยวแล้วฝนมาก็นี่แหละ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลย
มีเครื่องที่
เครื่อง
ไปรุ่นใจเครื่องมึง
มีไม้นะครับ ไปขัดอยู่ด้านท้าย ไม้ที่ทางทีมงานนี้ใช้วิน ตัวเอง
บอก FC นำในเรื่องรถมันติดเครื่องบ่ได้ตัวเรือนพังปั๊มพัง ติดเครื่องไม่ได้
ดึงดิบ
เพราะว่าเอาลากขึ้นมาคืนปั๊มระเบิด
อ่า
ร้อยละ10 บาท
อันนี้เป็นปั๊มแฝดถ้าเป็นปั๊มแยกเราสามารถถอดสายพานออกแล้วติดเครื่องเดินข้างหนึ่งได้
อืม
แต่อันนี้เป็นปั๊มแฝดมันจะรวมในตัวเดียวกันเราทำอะไรไม่ได้
ครับ
นอกจากดึงดิบ
เอาเกี่ยวดีกว่ามีด
เพราะว่ารถเกี่ยว ดึงแล้วรถเกี่ยวบวกกับแมคโครดึงแล้วไม่ขยับ
อืม สองแรงบวกยังเอาไม่ขึ้นเนาะ
นี่เขาดึงแบบ ไปคนละทิศละทางนะด้วยนะผมดูไปมันไม่ถูกตาผม
โอ้ย
ถ้ามันอยู่ที่คันหนึ่งคันนึง ผม ไม่ต้องไม่โคดอกแต่รถนี่มันขึ้นได้แล้ว
อ่า
ยิง
ผมหนาของตา
ไม่ถูกวิธี
ครับ
<laughs>
ดึงทะแยงไปอย่างนี้มันขึ้นได้ยังไงรถยกมาฝั่งนี้ไปดึงไปนู่นมันขึ้นได้ยังไงรถล้อมาฝั่งนี้มันจมเยอะแล้ว
อ่า
นี่จะอยู่ฝั่งนี้น่ะ
ไม่ถูกตาเลยใช่ไหมพ่อ
ผม
<laughs>
อยู่กับรถเกียวนึง
โอ้มันอยู่ทุกตัวแหลม
หลายปีแล้วดึงจมไปผม วันหนึ่ง10 ครั้งก็ยังนี่รถเกียว
อ๋อป๋าก็พอมองออกว่ามันจะต้องไปทางไหน
วันหนึ่ง
อ่า
10 ครั้งก็มีไอ้จมอ่ะ วิน ดึงวินดึงวินนั่นแหละ อะไรไปดึง รถไว้เอียงมานี่ ไมโครไปอยู่นู่นเอ้าอะไรวะดึงอะไรอย่างงี้วะใช่นะนี่ทำตั้งหลักอยู่ตรงมานี่อ่ะไปแล้ว
<laughs>
ถึงจะ รถมันล้อมันไม่เคลื่อนมันไปได้
รถเกี่ยว เกี่ยวสิว่ามึงไปตัดเครื่องออก
ฮะ กินไหม กินไหมเจ้าวะเนี่ย หมุนอยู่
ได้มันซีเนี่ย งานเยอะได้เจอมองไปจ้ะ กัดคือ ศูนย์ อย่าไปคุย ถ้าซ้ำแต่เงา
เอาเด้อมันคือ เป็นป่า ตั้ง ผมยืนเบื้องหลังออก
จะมาเงี้ยจับจะมา ยังจับไอ้โก้ยังจะมา
ทำการขุดดินอีกสักหน่อยครับ ดินที่มันต้านด้านหน้า เดี๋ยวจะหมุนเป็นวงกลม ขึ้นมาเยอะแล้วครับ โชคดีต้นไม้เยอะ หลังหน้ารถวิน
ปลอดภัย
เอาไม้มารองอีก
พ่อ
เอาไม้รองมาอีก
พ่อ
เอาปีกไม้มารองไป
พ่อ หมอกำลังเสริมเอาปีกไม้ไปแต่พ่อเอาให้ลอง ปีกไม้มาลอง
ปีกไม่ว่ะ
ไป
ตาหลัง
เอาไปเอาคนละปีกเพิ่นไป
เอาละครับ
ลองสารให้มันยืนอยู่บนไม้ปลอดภัย
อีก
เออนั่นแหละปลอดภัย
วิ่งจวดที่นี่ซ่อมเสร็จ
เอาอีกเครื่องหนึ่ง สุดยอดครับดึงดิบขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วปากหลุม
แล้วเพื่อเอาที่ไม้อยู่ในเขา
ทีมงานป๋าบอกเอาอีกหน่อย ปกตินี่รถวินเก็บของแล้วนะเนี่ยป๋า <laughs> เอาอีกนิดนึงครับ
เออติจูอยู่
ประมาณอีกหนึ่งช่วงตัว
โอ้
เผื่อทีมงานนะครับจะได้
เนี่ยมวยใบหมูพอดีให้มันยืนอยู่บนปีกไม้
ทำการ ถอดปั๊ม ตัวที่มันแตกเนี่ยทำการแก้ไขเนี่ย ได้ง่ายๆครับ
ว้าย แล้วคุณก็มีในโจ๊กดาวหวยเลย
ยังเกาะแทงหมิง
ห้องอีก ดาว ติดใจอ้วน
ห้องอีกนี่พูดถึงโจ๊กคือพูดโจ๊ก
ห้องอีก ปั้นขาหมูมึงหันเล็บตีอ่อมโผล่
เก็บเอาไม้ครับไปใช้งานต่อครับ
อ๋อไม่นึกไปเสีย
ไม้หายากครับ กิ่งก้านใบมีประโยชน์หมดเลย แรงดี
หมากใหม่ตรงนี้
ผมแห้งแล้วมือนี่
โอ้เหมือนจะ ก่อนเนาะนี่
อันนี้ยังเล็กไปสถิติของช่างอ้วนกับช่างต๋องที่ทำไว้นะครับ แบกต้นมะพร้าวคนละต้นระยะทางประมาณกิโลหนึ่ง <laughs> ยกเพื่อยังเหรอ <laughs> สร้างอุ้ย แบกต้นพร้าวเข้าไปกู้ไปโค้ไหม
นี่อยู่บ้านเฮาเหรอ
ยุทธรัตนาเตี๋ย
แม่นที่งานเรา
140ไหม
กินไปนั่งเด็กที่ฟังหนอง
โกเบ140
แบกเป็นกิโลนะ
<laughs> วันนั้นนี่เขาแบกกันคนละท่อนเลยนะครับ ท่อนใหญ่กว่าท่อไซโลนี่อีก
ปลอดภัยแล้ว
นู่นนะครับอยากหลุมอยู่ตรงนู้น เห็นแบบแรกผมนึกว่ารถตกสระ สายตัวมันแตกอยู่ทางไหน เขาถอดไว้เหรอที อ๋อ
ไปพังออกเลยนะเจียขาดครึ่งเลยไปเขาไปส่องเลย AFC มึงเนี่ย
สายมองมันแตกตรงไหนสิมึง
พาเครื่องโป๊ะเข้าเลย
โอ้ผ่าครึ่งเลยครับ โอ้
ตอนเดียวให้ไง เขาไม่ได้เป็นหยังอยู่เลยยี่ห้อยังไม่ถามหามันหรอ ตัวนี้ของเกาหลี
ความเสียหายนี่ก็ปรับตัวเดินแล้วครับตัวหนึ่ง ทีมงานสอบถามที่ศูนย์บริการศักดิ์พัฒนาแล้ว ตัวนี้ก็ประมาณ 60,000 ครับ
เอาไหมพ่ออีกส่วนหนึงพ่อ
ป๋าที่แบกไม้นี่เจอกัน2รอบแล้วครับ ปีที่แล้วก็ รุ่นไหนนะป๋า ติดตรงคันนาเหมือนกันเนาะ เอารถเกี่ยวไปดึง2คันควันดำปีเลยครับ รอบนั้น
ปลากระบอกเอา ปลาดุกต่อจ่อยปี
ฮะ
ประมาณ5 เมตร
เนี่ยมาอยู่ตรงนี้3ช่วงตัวแหละอยู่ตรงนี้เนี่ย
ประมาณ5 เมตรกูอ่ะ นี่40บุ
เตรียมตัวขยับรถวินแล้วก็ดึงอีกหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นมาแล้ว เก็บของครับ ตอนนี้รถก็ยืนอยู่บนไม้แล้ว
ไม่ต้องกลัวเรื่องจม
ไม่จมอีกแน่นอน เว้นแต่ออกจากจุดนี้แล้วจะไปตกหลุมพรางที่อื่นนะครับ
ขนาดไม้ท่อน
คอนวอยคอนวอยเสือเขียว เสือเขียว คอนวอย
อันนี้สมาชิกไหมติ ซื้อไหนก่อนเหรอ คนเก่าคือ
หนากู
คุ้มหนาโพด
หนากูพูดว่าดิ
ผู้ใดวะคนเก่าอ่ะฮะ
ยังดอก
ตัวเรา
จัดช่างอุ้ยพี่ช่างอุ้ย
ดินกี่ตันแล้วอ่ะที่มันจมไป
มือขวานี่ก็มาไม่ขาดสายครับช่างต๋อง ส่วนมือซ้ายยังไม่สึกนะครับออกพรรษา
โอ้
เขามาอูอยู่เมื่อวานเมื่อก่อน
อย่าไปทำหาได้ซึกเลยเนี่ยอย่าไปทำหาได้บางคลิปไปได้ซึกเลยเนี่ย
ออกพรรษาแล้วก็ไม่แน่นะ
นิมนต์เนี่ย
ครับซากุย
นะ
ออกพรรษาแล้วไม่แน่นะ
สงสัย ตี๋เล็กต้อง นิมนต์หลวงพี่มาแล้ว
เนาะ
มาเจิมให้หน่อย
น่าจะม้วนมากินเข่าสันเข่าน้ำยักมือนี่เนาะโอ้ยซากุย
แวะมาอูเรื่อยเลย
ถามหาเลยครับ
ตะขอมาเลย
โอ้เรามาเล่นน้ำอยู่
เนี่ย
หลวงพี่บอยนะครับมือซ้าย
ยังไม่สึกเลย
ไปจำพรรษา1 พรรษา น่าจะ ซึ้งในรถพระธรรมหรือเปล่าไม่รู้ อยากสึกหรือเปล่านะ <laughs> เราว่าเราอยากสึกบ่ หรือสังตอง
ครับ
เราอยากสึกบ่เราว่า
ยังไม่ทันรู้ครับ
ทายาทหลวงพี่บอยนี่เป็นเจ้าอาวาสเยอะเลยนะครับ
เตี้ย
ไม่แน่นะครับไม่แน่
ว่าแม่นเราสิสืบทอดท่ายาติครับ
อาจจะหลงมนต์พระสหัสนัยก็ได้
โอ้ ถ้าหลวงพี่บอยดูอยู่ก็
ไม่แน่ครับดูคลิปอยู่ซึกได้ละซึกรอแล้ว
อนุโมทนาสาธุบุญ
ซึกทาละมั้งเบิ่งคลิปแล้วซึกทาแล้ว
<laughs> นี่ถ้าเกิดมีการดึงดิบอย่างนี้ถ้าเกิด ช่างบอยนามเดิมนะ มาด้วยนี่สงสัยเบาหวานขึ้นหลายรอบแล้ว
เว้ยกูได้เอาเกาะอย่างสิ
นานๆจะได้เห็นการดึงดิบ อ่ะเก็บอุปกรณ์ครับ
คอนไว้คอนไว้
เก็บข้าวของครับ อ้าวเดี๋ยวค่อยมาตามต่อในช่วงหน้าช่วงเก็บตก รถวินออกจากพื้นที่นะครับ ทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำ 0878749987 นะครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม ขอให้ทีมงาน อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครับผม สวัสดีครับ